สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการดูดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายนนะคะ คลิปนี้ถึงคิวของคนราศีกรกฎนะ คนกรกฎก็จะเป็นคนที่เกิดอยู่ช่วงวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือท่านที่มีลัคนานะคะ จะเป็นลัคนากรกฎเนาะ ใครไม่ทราบลัคนาสามารถไปเช็คตามเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะคะ ใส่ข้อมูลเข้าไปเนาะ เขาต้องการวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสำคัญคือเวลาเกิดนะคะ ต้องรู้เวลาเกิดเนาะถึงจะไปผูก ดวงลัคนาได้นะคะ เพราะฉะนั้น แต่ละท่านอย่าลืมดู2คลิปประกอบกันนะคะ คลิปที่เป็นราศีกับคลิปที่เป็นลัคนา เพราะว่าบางท่านเนี่ยราศีกับลัคนาต่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ดู2คลิปประกอบกันนะ มาดูว่าเดือนกันยายนนะคะ ไพ่มาบอกเรื่องอะไรมั่งเนาะ ดูจากไพ่แล้วนะ ชาวกรกฎในเดือนกันยาเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่ยุ่งมากเดือนหนึ่งของคนกรกฎเลยนะ งานเข้ามาเรื่อยๆเลยจ้านะงานเข้าเรื่อยๆเนี่ยราชาดาบมานั่งอยู่ตรงนี้คือ ถ้าราชาคนนี้มาเนี่ยคืองานรัดตัวงานยุ่งอยู่แล้วล่ะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเคลียร์งานงานเร่งงาน คือมัน จวนจะจบอ่ะคือมันต้องเร่งให้เสร็จอ่ะเพราะฉะนั้น จะเป็นช่วงที่งานเก่าก็ต้องเคลียร์งานใหม่ก็เข้ามานะเป็นช่วงที่ต้องตะลุยงานเก่างานใหม่ก็เข้าเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็จะเหนื่อยหน่อยนะเหนื่อยหน่อย นะแต่ว่า ก็เป็นเดือนที่ชาวกรกฎเนี่ยมีพลังนะมีพลังฟันฝ่ามีพลังต่อสู้นะคะหายห่วงแหละคือถึงแม้จะงานเยอะแต่ว่าก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะ มีเกณฑ์ของความก้าวหน้านะงานเยอะแต่ก้าวหน้านะคะ มีความก้าวหน้ามีได้บางคนเนี่ยคือได้หน้าที่ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้นนะงานเยอะขึ้นได้ดูแลนั่นนี่โน่นเพิ่มขึ้นนะคะเป็นเกณฑ์ของการ ขยับขยายการเติบโตนะ แล้วนอกจากนี้มีเกณฑ์ของความร่วมมือด้วยนะเพื่อนฝูงหุ้นส่วนเนี่ย ให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะตำแหน่งเนี้ยดีเลยทีเดียวอันนี้เป็นตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานคนที่เรารู้จักอย่างเงี้ยนะคะเป็นเดือนที่ คือ เป็นดีๆอ่ะเป็นเอื้ออาทรต่อกันมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันค่อนข้างจะดีอยู่นะคะวันใครที่ทำงานมีหุ้นส่วนมีอะไรอย่างเงี้ยนะทำงานเป็นทีมเนี่ยก็จะเหมาะนะคะให้การช่วยเหลือกันดีนะ เป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยนะมีช่วงเวลาที่ดีเข้ามานะคะโอกาสดีๆหนักแต่มีโอกาสที่ดีเข้ามามีข่าวที่ดีเข้ามาด้วยนะ บางคนเนี่ยทำอะไรไว้มีผลงานสร้างผลงานไว้ทำงานไว้ตั้งแต่ในอดีต เดือนกันยาคุณจะได้ข่าวจากผลงานที่คุณได้ทำไว้นะคะมีข่าวที่ดีเข้ามามีโอกาสที่ดีเข้ามานะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะโอเคอะนะ แล้วก็มีเกณฑ์ของการเดินทางด้วยนะเนี่ยเดินทางนะคะนี่ก็เดินทางนะอันเป็นไปได้ในสองลักษณะคือบางคนก็คือไปเที่ยว บางคนก็ไปทำงานบางคนไปทั้งสองอย่างเลยมีเกณฑ์ทั้งสองแบบนะในเดือนกันยานะ ค่ะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศเนี่ยจะให้ผลดีเป็นพิเศษนะคะมีไพ่ที่เกี่ยวกับต่างประเทศขึ้นอยู่หลายหลายจุดนะนั้นมีเกณฑ์ที่จะ เกี่ยวข้องติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะงาน Import Export งานที่มีลักษณะเป็นคือไม่อยู่กับที่เป็นงานของการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยจะให้ผลค่อนข้างดีนะ ถ้าใครจะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของเอกสารอะไรต่างๆในเดือนกันยานะ ต้องดูเป็นพิเศษนะคะการลงนามเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันเนื่องกันมันมีเกณฑ์ที่คือคุณต้องดูให้มันรอบคอบอะมันมีเกณฑ์ที่มันจะมีการหมกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยนะมันอ่านให้ละเอียดนะคะเรื่องที่มันเกี่ยวพันกับกฎหมายเอกสารอะไรต่างๆนะคะต้องรอบคอบเป็นพิเศษทีเดียวเชียวแหละ ไม่งั้นมันจะพลาดนะคะมันจะ มีวาระซ่อนเร้นอยู่ในนั้น เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ที่จะมีเงินตกเบิกเข้ามาเนาะมีเกณฑ์ที่มีเงินโบนัสนะคะเงินค่าคอมมิชชั่นต่างๆที่จะเข้ามานะเป็น เงินที่มาจากอดีตอะจะเข้ามานะ หรือไม่งั้นก็จะเป็นเงินลักษณะของ คือเป็นเงินประกันจากประกันอย่างเงี้ยนะเงินจากค่าความเสียหายต่างๆนะคะ แล้วก็ใครที่กำลังรอเงินอยู่นะรอเงินก่อนนั่นก่อนนี่อะไรอย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์ที่ จะได้ข่าวในเชิงบวกนะคะเพราะฉะนั้นเดือนกันยายนไปได้อยู่นะเรื่องของการเงินนะคะก็ไม่ถึงกับฟู่ฟ้าแต่ก็ไม่ถึงกับแร้นแค้นนะคะได้อยู่ได้อยู่ เรื่องของความรักคนมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอ่ะมันมีเกณฑ์ที่มันจะ นอยๆต่อกันนะมีนอยๆนะเนี่ยแถมมีราชินีพระจันทร์สายตีดเข้ามาอีกนะคะแล้วตำแหน่งเนี้ยมันเป็นไพ่มูลไง และมีเกณฑ์ของความน้อยอกน้อยใจนะคะดูจากโทนไพ่แล้วเรื่องของความรักอ่ะ มันมีความเครียดแทรกตัวอยู่เป็นหย่อมๆนะในความรักของคุณในเดือนกันยาเนี่ยมีความเครียดแทรกอยู่แล้วราชาดาบเนี่ย บ่งบอกถึงลักษณะของการหึงหวงการจับผิดอย่างเงี้ยนะ มี เรื่องของการหลอกลวงการ การนอกใจการหลอกลวงเนี่ยรวมทั้ง ที่ไม่ใช่แค่เป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันนะคือเป็นการหลอกลวงที่เกิดขึ้นจากคนใกล้ชิดนะ เป็นการหลอกลวงที่เกิดจากคนใกล้ชิดเพราะระวังด้วยระวังนะในเดือนกันยานะนะคะ อ่ะทีนี้กลับมาเรื่องความรักต่อมันจะเป็นลักษณะนี่เป็นลักษณะของการนอกใจนะคือการโกหกกันน่ะ การโกหกกันการรักซ้อนอย่างเงี้ยนะมันจะ มีเกณฑ์ที่จะเกิดลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่มันจะมี เรื่องที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความรักนะคะ นั้น ไพ่แตรเนี่ยแตรนี่คือการส่งข่าวการเปิดเผยนะ เพราะฉะนั้น ใครที่ได้แอบไปทำความผิดเอาไว้ไปซ่อนกิ๊กไว้โกหกเรื่องนั้นเรื่องโน้นเรื่องนี้ไว้อะกับแฟนกับคนรักกับสามีกับภรรยาเนี่ย มีเกณฑ์ที่เรื่องมันจะแดงนะ เนี่ยมีเกณฑ์ที่ความลับจะถูกเปิดเผยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นปัญหา ตามมาแหละทีเนี้ยนะ เป็นใครที่มีความลับอยู่อะ เหยียบให้มิดด้วยเดือนกันยามีเกณฑ์ที่มันจะถูกเปิดโปงออกมานะคะเพราะฉะนั้นถ้ายังไม่อยากจะ ถูกเผยความลับเหยียบเก็บให้มิดเลยทีเดียวอ่ะคนที่เป็นคนโสดก็ต้องระวังอยู่เหมือนกันนะคะคนโสดก็มีเกณฑ์ที่ จะเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของอยู่แล้วอย่างนี้นะ เป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเปล่าแล้วเปลือยอ่ะถ้ามาจีบเราก็อย่าเพิ่งผลีผามอ่ะ อย่าเพิ่งมองโอ้โหเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะ คือไอ้ที่มานะกงจักรนะ ไม่ใช่ดอกบัวนะแต่ถ้ารีบเนี่ย จากกงจักรเนี่ยเป็นดอกบัวบูชาพระเลยทีเดียวนะแล้วมันก็จะมีเกณฑ์ที่ มันจะตกเป็นอนุเขาแบบไม่รู้ตัวเนี่ยมาแบบชิวเลยเนี่ย ตกเป็นกิ๊กเป็นแก๊กไปนะคะเพราะมันมีเกณฑ์นี่เส้นทางนี้เลยนะเส้นทางเนี้ย มันจะเป็นโดยไม่รู้ตัวเลยอะตกเป็นเบี้ยล่างตกเป็นกิ๊กเขานะคะเพราะฉะนั้นระวังนะระวังเรื่องของความรักอะถ้ามันพลาดแล้ว มันก็เป็นแผลในใจเราอะมันคืนยากนะดีที่สุดคือ make sure ก่อนนะคะไม่ใช่ว่าโอ้ยดีใจ มีคนมาจีบสักทีกระโดดพรึบเลย อย่าลืมกงจักรกงจักรท่องไว้นะคะช้าๆได้พระเล่มงามนะดูให้ดีก่อนนะคะ อ่ะน่าจะครบถ้วนบริบูรณ์สำหรับ คนกรกฎในเดือนกันยายนนะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกันนะคะด้วยดีเสมอมานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอหน่อยนะคะต้องการกำลังใจอยู่นะเนี่ยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ฟังนะคะสำหรับท่านที่เข้ามาฟังเป็นประจำก็จะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนับสนุนกันเนาะเป็นกำลังใจให้กันอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีเดือนหน้านะคะเดือนตุลาคมเดือนหน้าก็เดือนที่10ของปีแล้วนะใครที่ยังไม่ลงมือทำอะไรก็ลงมือได้แล้วนะเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะสิ้นปีอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้น วันเวลาไม่เคยคอยใครนะอยากจะสำเร็จก็ลงมือทำตั้งแต่วันนี้นะคะอ่ะโอเค เจอกันเดือนหน้าสวัสดีค่ะ